สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมการเปิดตัวของ New Honda XRE สามร้อย ใหม่ ซึ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกของโลกที่ประเทศบราซิลในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดย Honda XRE สามร้อย เปิดตัวที่ประเทศบราซิลมี สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ XRE สามร้อย Adventure XRE สามร้อย Rally แล้วก็ XRE สามร้อย เอ บี เอส ในลำดับต่อไป ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมฟีเจอร์เด่นของ Honda XRE สามร้อย กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ข้อแรก ไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวของ XRE สามร้อย เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ดูไปดูมาก็คล้ายๆกับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ที่ขายในบ้านเรานะครับ
Okay.
ข้อสอง ไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ให้ความสว่างไสวมากในยามค่ำคืน ข้อสาม เรือนไมล์เป็นแบบ Full แอล ซี ดี ให้รายละเอียดครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดรอบ เกจ์น้ำมัน เลขไมล์วัดความเร็ว ถือว่าครบครันมากนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นแบบ หนึ่ง สูบ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหก ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ถ้าใช้น้ำมันเบนซินนะครับ แต่ถ้าใช้เอทานอลนะครับ จะมีแรงม้าสูงกว่านะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเท่ากัน แรงบิดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที มี ห้า เกียร์นะครับ ถังน้ำมันจุ สิบสามจุดแปด ลิตร หนัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัม มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ แล้วก็ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ มีเฉพาะรุ่นล้อซี่ลวด ไม่มีรุ่นล้อแม็กนะครับ ระบบกุญแจนะครับ เป็นแบบธรรมดาไม่ใช่ smart key ล้อหน้านะครับ มีขนาดยาง เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มีระยะยุบของโช้คหน้านะครับ สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็มีจานดิสเบรกหน้าใหญ่ถึง สองร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ส่วนล้อหลังนะครับ มีขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ ขอบ สิบแปด นิ้ว มีจานดิสเบรกหลังขนาดใหญ่อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็มีระยะยุบของโช้คหลังอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของมิติตัวรถ ตัวรถมีเบาะสูงอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร แล้วก็มีระยะจากพื้นถึงเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตร รถมีความกว้าง แปดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร มีความยาวอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็รถมีความสูงทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาไปชมรถเปิดตัวใหม่ที่ประเทศบราซิลนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ